สวัสดีค่ะ ช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่ง กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JuneWesternAustralia นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บตำลึงทำแกงจืดทานเย็นนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะ น้องตำลึงนะคะ น้องตำลึงนี่แบบ ให้ยอดตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะยอดข้างบนนะคะ งามมากเลยค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วแดดเผานะคะ ใบเขาก็จะแห้งนะคะ แต่เถาเขาก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็เลื้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเลื้อยไปเรื่อย นะคะ ข้างบนก็ใบยังงามอยู่นะคะ ยอดทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วมาดู เอ่อ ข้างรั้วนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างรั้วค่ะ เขาก็ไต่นะคะ ไต่ข้างรั้วค่ะ เขาก็อุตส่าห์นะคะ ให้อาหารเราทานนะคะ คิดถึงที่บ้านจังเลยค่ะ ตำลึงข้างรั้วค่ะ นะคะ จึงก็จะเด็ดเขาไปทานนะคะ ทำต้มยำ ถ้วยเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เด็ดไปเท่าที่เราทานได้นะคะ เราจะได้มีทานต่อไปนะคะ อันนี้ก็ได้พันธุ์มาจากเพื่อนคนไทยนะคะ ก็ จุงก็พยายามขยายพันธุ์นะคะ โดยที่ตัดกิ่งออกมานะคะ ตอนแรกได้พันธุ์มาจากเพื่อนนะคะ ได้ได้ไปเด็ดมาเป็นท่อนน่ะนะคะ แล้วก็มาปักดินนะคะ แล้วก็ให้ความเจริญเติบโตประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้ อันนี้นะคะ เขาพาดพิงไปถึงนี่เลยค่ะ ต้นไม้ เอ่อ ต้นช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวจูนยังไง เอาเขาออกไปหน่อยนะคะ ไม่งั้นต้นช็อกโกแลตไม่โตค่ะ มาเลยลูก ออกไปหน่อยนะ ให้พี่เขาโตนะคะ ให้พี่เขาโตนะ ให้พี่เขา หายใจหน่อยนะลูกนะ <laughs> ไปรัดพี่เขาอะ <laughs> ก็ช่วยกันไปนะคะ โอเคลูก ช่วยกันไป ช่วยกัน ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเถาดึงออกมา แล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ไปป่ายกัน แล้วก็ใบแก่ๆเราก็เอาไปกินได้ นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ได้หายใจแล้ว นี่เลยค่ะ ได้กำลึง เอ้ย ได้ตำลึงค่ะ ไปแกงจืดค่ะ สวัสดีค่ะจุนค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำแกงจืดตำลึงกันนะคะ ก็เป็นตำลึงสดๆจากที่ต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บมาเมื่อเย็นนี้นะคะ ก็อาหารมื้อค่ำนะคะ ค่ะ ก็ต้มน้ำเดือดไว้นะคะ แล้วจุนก็ใช้ ไก่สับนะคะ แล้วก็สามเกลอนะคะ ผสมไปแล้วก็มาหั่นกระเทียมนะคะ ผสมอีกนะคะ ทีแรกก็ตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ มาสับกระเทียม อีกนะคะ เพื่อจะได้เอ่อให้เอ่อมีสมุนไพรเยอะหน่อยค่ะ ก็ใช้ช้อน ทำเป็นก้อนนะคะ ก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ และนี่จุนก็มีลูกชิ้นหมูด้วยนะคะ กะว่าจะใส่ลูกชิ้นหมูด้วยตอนหลังนะคะ ตอนท้ายสุดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติของลูกชิ้นหมูจะเปลี่ยนไปนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสนะคะ ซอสที่ใส่นะคะก็มี สามอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยจุนก็จะใส่แค่ ช้อนเดียวนะคะ หรือครึ่งช้อนก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้จุนจะพยายามเอ่อระวังในเรื่องของ สุขภาพอะนะคะ เพราะว่า น้ำมันหอยก็มีในส่วนของ ไขมันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น นี่เลยค่ะ ซีอิ๊วเจนะคะ ก็ใส่ไปสองช้อนค่ะ เป็นซีอิ๊วเอ่อถั่วเหลืองนะคะ เป็นซอสถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ช้อนเดียวนะคะ จึงชอบน้ำปลาตาจะตาตาชั่งนะคะ ช้อนเดียวพอนะคะ โอเคค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็พริกไทยค่ะ ใส่พริกไทยนี่แล้วแต่เรา ชอบเลยนะคะ จุนก็จะใส่นิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ พี่สาวสอนเทคนิคนะคะว่าทำ แกงจืดนะคะ ให้ใส่หัวหอมไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อความหวานนะคะ แล้วก็ความหอมค่ะ อันนี้ได้เทคนิคจากพี่สาวนะคะ พี่สาวเป็น เอ่อ เป็น ทำอาหารอยู่ในห้องครัวที่โรงพยาบาลเอกชนน่ะนะคะ ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพนะคะ ค่ะ แล้วจุนก็จะใส่ แครอทไปด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก็ จากนั้นนะคะก็รอสักครู่นะคะ ปิด ปิดฝาหน่อยนะคะ ค่ะ นี่เตรียมมีดไว้เพื่อที่จะ เอ่อใส่เต้าหู้นะคะ นี่นะคะ เต้าหู้นี่เป็นเต้าหู้นิ่มนะคะ นี่เลยค่ะ น่าทานมากเลย ขอโทษนะคะ พริกไทยให้ขึ้นจมูกค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ได้ใช้มือ เอ่อ ป้อง ป้องกัน เอ่อ นะคะ ใช้ เอ่อ เสื้อค่ะ แขนเสื้อนะคะ โอเคค่ะ เดือดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็จะ ใส่ ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ใส่ลูกชิ้นไปก่อนนะคะ เสียดายน้ำ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ ตำลึงนะคะ สดๆเลยค่ะ สดๆ สดๆจากต้นเลยนะคะ เฮ้ย ตำลึงจะยุบง่ายนะคะ แล้วก็ ตัดเต้าหู้ใส่เลยค่ะ อุ๊บ น้ำมีน้ำเดี๋ยวเทน้ำออกหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ใส่ไปเลย อุ๊บ อุ๊บ sorry <laughs> นี่นะคะ ซุ่มซ่ามค่ะ โอเคนะคะ ก็ อย่า อย่าตัดกับหม้อนะคะ ได้แล้วค่ะ นุ่มค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียว <laughs> จูนก็จะจี้ประมาณนี้นะคะ จี้เส้น <laughs> ทำอาหารแล้วก็จะต้องมีเล็กๆน้อยๆนะคะ มาโจกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าฝาหม้อนี่ขยับได้ก็ถือว่า สุกเรียบร้อยนะคะ ส่วนรสชาตินี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จูนจะไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะคะ เพราะว่าผงปรุงรสอยู่ในซอสหมดแล้วนะคะ ก็พยายามจะทานอาหารจากธรรมชาตินะคะ รสชาติจากเอ่อผักนะคะ จากน้ำซุปนะคะ ได้ได้ยังเอ่ย หิวข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาชิมกันนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้ยินเสียงแล้ว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวให้เขาหมุนของเขาเองเลยนะคะ เดี๋ยวจูนไม่อยากให้ผักสุกมาก เดี๋ยวรอเต้าหู้เขาเปื่อยนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ กลับมาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ จะมาใส่สไปซี่ซีวีดนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะ สุกพอดีเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย โอเคนะคะ ก็จะใส่ซีวีดลงไปค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่าซีวีดนี่นะคะ สาหร่ายทะเลค่ะ เรากินทานเล่นก็ได้นะคะ งั้นพอเขา จูนจะไม่ได้ใส่กระเทียมเจียวนะคะ จูนก็จะใส่ซีวีดเนี่ยค่ะ เพราะว่าซีวีดนี่เขา เขาก็จะมีความมันอยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ นะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็คนนิดนึงนะคะ กดให้เขาจมนิดนึงค่ะ ปุ๊บ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานแกงจืดกันเลยนะคะ แกงจืดตำลึงใส่เต้าหู้ค่ะ และใส่ลูกชิ้นหมูด้วยนะคะ ใส่ไก่สับค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ชามแล้วทานกันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ จูนค่ะ ก็อาหารมื้อค่ำนะคะ แกงจืดตำลึงค่ะ อันนี้ก็เป็นตำลึงนะคะ สดๆจากที่ต้นเลยนะคะ จูนก็เอ่อใส่ตำลึงนะคะ แล้วก็เต้าหู้ด้วยนะคะ แล้วก็สาหร่ายทะเล แล้วก็ลูกชิ้นหมูค่ะ แล้วก็ไก่สับนะคะ แครอทนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารคุณภาพนะคะ เต้าหู้นี่ก็จะนิ่มนะคะ ตำลึงก็สดมากเลยค่ะ เราก็มาชิมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมนี่นะคะ จูนจะไม่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ จูนจะใส่กระเทียมที่เป็น เอ่อ คั่วแล้วนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาชิมกันเลยค่ะ อืม ผักตำลึงสดๆจากต้นเลยค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ทานกันเลยค่ะ ทานตำลึงกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อ้าม ทานเลยค่ะ อืม หอมอร่อยน่าทานนะคะ ให้มีให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ อืม เป็นเวลาเราทานผักสดนะคะ คือเด็ดแล้วก็มาทานในวันเดียวกันเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราได้พลังงานนะคะ แล้วก็มีความสุขมีความภูมิใจนะคะ กับต้นไม้ที่เราปลูกค่ะ โอเคค่ะ ขอส่งความสุข แล้วส่งความมีสุขภาพดีให้กับทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่ง กด subscribe ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ